สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังตามหาแหล่งเงินกู้สักที่หนึ่งแล้วก็อยากได้เป็นแหล่งเงินกู้ที่ใช้เอกสารน้อยนะยื่นกู้ผ่านทางออนไลน์ได้นะก็ไป search หากันจนกระทั่งมาเจอกับ Line Bk ใช่ไหมครับเพราะว่า Line Bk เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากเพราะว่าเขามีการจับมือกับทางธนาคารกสิกรในการทำสินเชื่อครั้งนี้ขึ้นมานะหลายคนไปลองยื่นกู้มาแล้วไม่ผ่านตัวผมเองก็เหมือนกันเคยไปกู้แล้วแต่ว่าไม่ผ่านนะครับตอนภายหลังมาผมมีการเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วก็ไปกู้ใหม่ปรากฏว่าผ่านนะครับแล้วเทคนิคต่างๆในการยื่นกู้ของผมเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมมาแชร์ให้ฟังนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านนะครับอยู่กับผมครูอ๋อครับ วันนี้เราอยู่กับแอปพลิเคชัน Line Bk นะฮะซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Line Bk ไปแล้วหนึ่งคลิปนะฮะตั้งแต่เปิดช่องมาเลยจนกระทั่งวันนี้ผมมาทำอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าผมเคยพูดไว้ว่าผมถ้าเกิดยื่นกู้ผ่าน จะมาแชร์เทคนิคให้ฟังนะฮะซึ่งก็ยื่นกู้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วเทคนิคในการกู้ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้แต่ว่าก่อนอื่นผมขออนุญาตพูดถึง Line Bk คร่าวๆก่อนแล้วกันเนื่องจากว่าเผื่อท่านผู้ชมมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก จะได้เข้าใจนะครับว่า Line Bk เนี่ยมันคืออะไรนะมันกู้เงินได้ยังไงมันมีดอกเบี้ยเท่าไหร่จุดเด่นจุดด้อยมันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะหากว่าคุณไม่อยากพลาดเกี่ยวเรื่องของการเงินสินเชื่อต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาฝากนะในทุกๆวันนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับ Line Bk เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน ฟังก์ชันของแอปพลิเคชัน Line นะครับผมซึ่ง Line เนี่ยเมื่อก่อนรายได้เขาอยู่ที่สติ๊กเกอร์ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับผมแอปพลิเคชัน Line เนี่ยรายได้ไม่ใช่อยู่แค่สติ๊กเกอร์อย่างเดียวแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาปล่อยเงินกู้ออกมาซึ่งการที่จะมี Nano Finance สักตัวหนึ่งที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผมแล้วหลายคนก็เลยให้ความสนใจกับมันเนื่องจากว่าทาง Line Bk เนี่ยเขามี partner เป็นธนาคารกสิกรนะครับผมก็ใครที่มีบัญชีธนาคารกสิกรเนี่ยสามารถที่จะผูกกับ Line Bk ได้เลยนะฮะเปิดหรือว่าไปเปิดบัญชีของ Line Bk เนี่ยที่ธนาคารกสิกรก็ได้นะฮะสามารถยื่นเรื่องต่างๆได้แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือทุกอย่างกระบวนการต่างๆเนี่ยมันสามารถทำผ่านทางออนไลน์ได้นะฮะคือหลายคนก็เข้าไปลองกู้กันแล้วก็ไม่ได้นะฮะ ในส่วนของ จุดเด่นนะฮะของ Line Bk ก็คือคุณสามารถที่จะ กู้เงินหลักหมื่นแต่ส่งในราคาหลักร้อยต่อเดือนก็ได้นะครับผมดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมอาจจะอยู่ที่วันละประมาณ ห้าจุดเก้าสอง บาทก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าวงเงินที่เรากู้เนี่ยมันกู้ไปเท่าไหร่นะครับผมแล้วทีนี้ในส่วนของ เอ่อ รายได้ขั้นต่ำนะครับผมก็ เราจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ก็สามารถที่จะยื่นกู้ได้แล้วนะ ผมใช้คำว่า เจ็ดพัน บาท ยื่นกู้ได้นะครับ ผมไม่ได้หมายความว่า เจ็ดพัน บาทเนี่ยจะกู้ได้เลยนะครับ ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าประวัติการเงินที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะ แต่ใช้การเดินบัญชีแทนนะ เพราะฉะนั้นนี่ฮะคือ keyword เลยนะ ใช้การเดินบัญชีแทน เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้มันดีๆนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของการยื่นกู้ให้ผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อจากนี้ไปนะ เอ่อในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยนะครับผม ก็เอาง่ายๆเลยคือสามารถสมัครผ่านทางออนไลน์ได้ ส่วนการแจ้งผลเนี่ยเขาจะอนุมัติภายใน สามสิบ นาที ถือว่าค่อนข้างไวนะครับผม แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีการอนุมัติผ่านเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเขาจะแจ้งมาว่าคุณควรจะทำอย่างไรต่อ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การอนุมัติผ่านครับทุกคน ปัญหามันอยู่ที่สมัครไปแล้วแต่มันไม่ผ่าน ทำอย่างไรดี ซึ่งตัวผมเองครั้งแรกไม่ผ่าน ผมก็กลับมาเคลียร์ตัวเองนะ โดยที่สรุปได้เป็น สาม ข้อหลักๆที่คุณต้องเคลียร์ตัวเอง เพื่อที่จะให้ทำการสมัครผ่านนะครับผม ข้อที่หนึ่งก็คือ สำหรับคนที่ ใช้ statement หรือว่าการเดินบัญชีเป็นหลักเนี่ยในการยื่นกู้นะครับ ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเงินที่คุณเอาไปกู้เนี่ยนะ มันเป็นเงินที่มีรายได้มาจากช่องทางไหน สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานเงินเดือน เวลาไปยื่นกู้เนี่ยนะฮะเขาก็จะดูว่ารายได้ของคุณเนี่ยมาจากที่ไหน โอเคฮะ ถ้าเกิดเป็นพนักงานเงินเดือนมันจะง่าย เนื่องจากว่าบริษัทที่คุณทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเขามีการจ่ายภาษีแน่นอน แต่ว่าหลายคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนมาสมัครแล้วก็ไม่ผ่านเนี่ยผมค่อยบอกข้อต่อไปแล้วกันนะ โอเคนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นพนักงานเงินเดือน แต่ว่ามายื่นกู้ เช่นเป็นพ่อค้า เป็นแม่ค้านะฮะ มายื่นกู้กับทาง Line Bk แล้วไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่ารายได้ที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถหามาได้ มีการจ่ายภาษีถูกต้องหรือเปล่านะหรือว่าถ้าเกิดรายได้มันยังไม่ถึงเกณฑ์จริงๆเนี่ย มีการยื่นใบเสียภาษีไหมนะเขาจะดูตรงนี้เป็นหลักนะครับผม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่เคยยื่นภาษีเลย ไม่เคยจ่ายภาษีเลย แบบนี้รายได้ที่เอามาหมุนในธนาคารก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะเขาก็จะไม่นับนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีการจ่ายภาษีที่ถูกต้อง ตรงนั้นไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในข้อที่หนึ่งของผม ผมทำงานได้รับเป็นเงินเดือนนะฮะ ผมผ่านในข้อนี้ ผมก็เลยขยับมาดูในข้อที่สอง ซึ่งข้อที่สองที่ผม ติดก็คือเรื่องของภาระหนี้สินครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมยื่นกู้ไปแล้วผมไม่ผ่าน นั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยมีภาระหนี้สิน เอ่อ เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน นั่นก็หมายความว่าถ้าผมมีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ผมไม่ควรมีหนี้เกิน สี่พัน บาท แต่ณเมื่อก่อนผมมีหนี้เกิน สี่พัน บาท ก็เลยไม่สามารถที่จะกู้ได้ วิธีการก็คือคุณทำยังไงก็ได้ ให้ไปเคลียร์หนี้ตรงนั้นนะ ซึ่งถามว่าโอ๊ยถ้าเกิดมีตังค์เคลียร์หนี้แล้วจะมากู้ทำไม ก็นั่นน่ะดิ <laughs> ก็คือมันก็ต้องเคลียร์นะครับ ไม่ให้มันเกินจริงๆนะ ถ้าเกิดคุณเกินมาแล้ว อันนี้ผมก็ต้องเอ่อแนะนำเป็นสินเชื่อตัวอื่นแล้วกันนะ อาจจะต้องใช้วิธีการอื่นในการยื่นกู้สินเชื่อ แต่ถ้าคุณพอที่จะเคลียร์ไหวนะฮะ ก็เคลียร์ไปก่อน เสร็จแล้วค่อยไปยื่นกู้ในวงเงินที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ผมใช้วิธีการเคลียร์ก่อน พอเคลียร์เสร็จแล้วผมก็มายื่นกู้ถึงจะผ่านนะฮะ นี่คือวิธีการที่สองนะครับผม แล้วก็ วิธีการที่สาม สิ่งที่เขาดูเนี่ยนะฮะ ก็คือดูเรื่องของการติดเครดิตบูโรนะหรือว่าแบ็คลิสต์เนี่ย ถ้าเราติดเครดิตบูโรหรือว่าแบ็คลิสต์เนี่ยผมบอกเลยว่าแทบจะไม่มีโอกาสกู้ได้เลยนะ แทบจะไม่มีโอกาสกู้ได้เลยน้อยมากๆนะกว่าที่จะกู้ได้ในส่วนของ Line Bk นะครับ ก็ทั้งสามข้อนี้เป็นสามข้อที่ผมสรุปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไรในการเตรียมตัวสำหรับการยื่นกู้ Line Bk นะครับ จริงๆแล้วเทคนิคสามข้อนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ Line Bk นะครับ ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสินเชื่อตัวอื่นๆได้นะเหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เคยกู้มา นับไม่ถ้วนนะครับ ผมเคยกู้หลักล้านก็มีนะหลักแสนก็มีหลักหมื่นก็มีเคยกู้ในหลายรูปแบบนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังจะยื่นกู้แล้วก็กำลังจะหาเงินหมุนสักตัวหนึ่งเอามาหมุนในช่วงของโควิดนะเพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับกับขวัญใจชาวบ้านนะฮะรับรองได้ว่าเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมถึงหน้าจอนะฮะหากว่าท่านผู้ชมกดติดตามช่องเราไว้เนี่ยจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวเรื่องของเงินกู้ครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ